ปล่อยรอบสองนะครับ ปล่อยเลยครับ รอบสอง มีสวายด้วยนะครับ ก็ประมาณสักสองรอบก็ประมาณสัก250โลนะครับปลาเก่าเราก็มีประมาณสักเกือบ300นะครับสำหรับปลาเก็ต นะครับ บูก็มี ใจเย็นใจเย็น ไหลปล่อยไหลไป ปึ๊บ ก็ปลาค้างเก่าก็ยังมีอีกเยอะนะครับเกือบ300แต่ชุดนั้นก็เริ่มเคี่ยวกันแล้ว 2-3 วันที่ผ่านมาลูกค้ามาตกนะครับก็ปลายังเงียบอยู่นะครับยังไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ ราคาเนี้ยเป็นราคาที่ สมเหตุสมผลครับเพราะว่าเอาชิวๆสบายๆตามแนวทางวิถีกู fishing นะครับ เพราะว่า บางทีต้องเข้าใจว่ามัน การตกปลาเนี่ยบางทีมันมีวันที่ปลากินและปลาไม่กิน ถ้าจับจังหวะมาเจอปลากินก็ดีไปนะครับแต่ถ้าวันไหนเราไปเจอปลาไม่กิน ก็ ถ้าเจอค่าคันแพงๆก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แต่อันเนี้ยถ้า ของผมเปิดแค่100 บาทนะครับแต่ถ้าวันไหนไม่ได้เนี่ยคิดในแง่ดีก็เสียแค่100บางคนมาครึ่งวันผมก็คิดแค่ครึ่งวันนะครับ บางคนมาไม่ได้ผมก็ไม่ได้คิดตังอะไร <laughs> เอาสนุกสนุกไปครับ มาตกปลาตกให้สนุกครับ นะครับ ว่างๆก็มาได้ครับ โอเควิถีกู fishing ยินดีต้อนรับนะครับ100 บาท จัดไปครับผม สวัสดีครับ